โอ้โห ครั้งแรกในชีวิตเลย
กินผิดเปล่า
ไม่นี่แหละ
พะแนงหมูเขากินกับข้าวป่ะ
เป็นเมนูพะแนงหมูขนมจีนร้านเดียวบนโลกใบนี้คุณย่า
จริงเหร อย่าว่าน่าจะดี
จริงๆแล้วกินคู่กับไข่ต้มอร่อยมากพะแนงหมูขนมจีน
จริงหรือเปล่า
โอ้แม่แขกดี
จริงหรือเปล่าฝั่งนั้นขนมจีน
แม่อยู่กับฝรั่งเหรอ
นี่ ฝรั่ง
อุ้ยวันนี้พาฝรั่งมา
มีฝรั่งมีแอปเปิลมี mango
โอ
แล้ว
โอ้ย
้
ก็มี banana
โอ้
โอ้ย
ย
ก็คือว่าเดี๋ยวแบบกินให้แซ่บแล้วเดี๋ยวมาล้างปากฝั่งนี้
อาหารต่างประเทศ
อ๋อ
อาหารต่างประเทศ
ซึ่งไม่ใช่กล้วยปกติกล้วยหนึบหนับ
อ๋อ
กล้วยหนึบหนับด้วยโอ้ย
อืมโอ้เดี๋ยว
อยากหนึบหนับ
แต่ก่อนอื่นเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋วนี่
อ้าวแม่
ไหนสีไหน
พะแนง
พอแล้วจะไปหนุบ
เล่า
หมู
หนับนี่เขากินไปแล้วขนมจีน
พะแนงหมูหนมจีน
แต่ว่าเขาไม่ได้
ใช่ร้านนี้นะ
เขามีเยอะหรอ
น้ำยา โอ้โหนานาใดๆแล้วย่าชิมทุกอย่างอร่อยทุกอย่างร้านนี้ร้านนฤพรขนมจีนเส้นสดนะคะ
อืมอร่อยมาก
ป๋าต่าย พาไปรู้จักป๋าต่ายไหม
พาไปรู้จักป่าต่าย
เจ้าของสุดแม่จะชิมสักคำก่อนไหม
แล้วทำไมย่าถึงไม่พาไปรู้จักป่าต่าย
ได้ป๋าต่ายว้ายสวัสดีค่ะป๋า
ครับสวัสดี
ว้าย
ต่าย
ครับ
ป่ามาว้าย
ป๋า
สวัสดีค่ะป่าต่าย
ป๋าป๋าค่ะ
ว่าแค่นั้นพอ
โอ้
ป๋าสวัสดีค่ะ
ป่าป่าไม่มีน้ำยาแล้วครับ
ว้ายจริงเหรอ
เอ้ยขายขนมจีนต้องมีน้ำยาด้วยเนาะ
มีสิ
ป๋า
ทางด้านนี้ดีกว่าค่ะป่าขา
น้ำยาเยอะอยู่
ครับ
ไปตรงนู้น
จุดเริ่มต้นของป่าต่ายในการทำขนมจีนน้ำยาต่างๆเนี่ยมันมาจากไหนคะป่าขา
ก็มันเป็นธุรกิจของครอบครัวพอดีคุณแม่บุกเบิกมาก่อนนะครับ
อ่
อ่า
แล้วเราก็มาสานต่อ
า
ค่ะ
ค่ะ
ต้องเป็นขนมจีนเส้นสด
ใช่ต้องเราต้องเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ทำเส้นสดเองหรอก
ค่ะ
ค่ะ
พอดีมัน เรารับเส้นเขามาก่อนมันก็จะมีแต่ปัญหาไงบางทีเส้นมันไม่ได้มาตรฐานที่เราต้องการ
เสียมั่งอะไร
อ่า
บางทีกลิ่นมันกลิ่นมัน
เนาะ
กลิ่นบูดกลิ่น
ไม่หอมอะกลิ่นบูด
บูดเออ
บูด
แล้วเส้นไม่เหนียวมั่งอะไรมั่ง
ใช่
อืม
ป๋าก็เลยทำเส้น
ก็เลยทำเองเลยครับ
ก็คืออันนี้เส้น
จากเริ่มต้นแบบมีน้ำยาตอนนี้ก็มาทำเส้นเอง
ใช่ครับ
อันนี้คือเป็นเส้นสด
ใช่เส้นสดครับ
ที่ป้าที่ป่าทำเอง
ใช่ครับทำวันต่อวันเลย
อุ้ยดี
เนี่ยทำวันต่อวัน
ไม่แล้วอยากจะให้ทุกคนดูนะคะ
เมื่อกี้เรากินอร่อยมาก
คือเส้นป่าไม่มีกลิ่นเปรี้ยวคือปกติขนมจีนบางบางที่เขาจะมีกลิ่นเปรี้ยวอันนี้คือ
ไม่มี
เออ
ปกติอะคือเส้นบางที่มันจะมีกลิ่นเปรี้ยวๆอันนี้
อันนี้ไม่เขา
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
ป่าทำสดทุกวัน
และ ใช่แล้วก็จะเป็นขนมจีนแบบเส้นเล็ก
ใช่ครับ
คือที่มีที่มันมีกลิ่นมันเป็น
อร่อยมาก
อุ้ยรอด
แป้งหมักไงแป้งหมักบางคนกินแล้วมัน
ใช่ครับ
ใช่ครับหนู
เนาะมันมี
มวนท้อง
กินไม่ได้ครับ
ใช่มวนท้องแต่อันนี้เส้นสดอ่ะ
กินเส้นสดได้หนูกินเส้นหมักไม่ได
ใช่ครับ
แสดงว่าป๋า
ใช่เพราะว่ามันดีอย่างเพราะว่าถ้าเราทำเส้นสดมันวันต่อวันเราไม่ได้ใช้สาร
้
อ๋อ
กันบูดเลยครับ
ป๋าทำวันต่อวันเลย
ใช่ครับ
นี่นี่วันต่อวันเส้นจะได้เป็นแบบนี้แล้วดูใหม่สดสะอาดมาก
นี่ ใช่
ใหม่สดสะอาด
ครับ
นี่นี่นี่
แต่ทีนี้ มาพูดถึงน้ำยาของป๋าดีกว่าใครว่าไม่มีน้ำยาน้ำยานี่เยอะ
ป่ามีน้ำยาตั้งหลายอย่าง
แล้วเยอะ
เริ่มต้นจาก
ค่ะ
น้ำยากะทิครับเป็นน้ำยากะทิภาคกลางครับ
น้ำ
นี่ไง
น้ำยากะทิภาคกลาง
เป็นภาคไทยไหมคะป๋า
ฮะ
ใช่บาง
เป็นผ้าไทยไหมคะ
ใช่ครับ
เออแล้วก็อันนี้ตีนใครคะป๋า
มีแต่คน
อันนี้น้ำยาตีนไก่ครับน้ำยาป่าตีนไก่
โอ้ป๋าไม่ต้องเน้นตีนกับหนูก็ได้ค่ะ
อันนี้คือเป็นเหมือน
น้ำยาป่าตีนไก่
ป่าป่าตีนไก่
นี่
ใช่ครับ
เออ
อันนี้ป่าอะไรจ๊ะ
นั่นอันนั้นน้ำยาป่าลูกชิ้นครับ
ป่าลูกชิ้น
ป๋าลูกชิ้นเออ
โอ้ย
ไตป่าต้องมา
ไตปลาดีมาก
อันนี้ไตปลาอร่อยนะครับไม่ใช่อร่อยธรรมดา อร่อยอร่อย
แม่สู้เลย
โอ้ อร่อยมาก
ป๋าน้องหนูเก่งมากอะไรนะถ้าอร่อยคืออร่อยไงนะแม่
ให้ป๋าเลยหนูให้ป๋าเลยวันนี้ต้องลองอ่ะย่าส่วนอันนี้
อร่อยแบบไหน แกงไตปลาอร่อยนะฮะลองทานดูฮะ
อันนี้นะคะแพทไม่ค่อยได้เห็น
อุ้ยใส่ปลาอย่างนี้เลยอ่ะดู
ใช่ครับ
เออ
นี่
นี่ปลาเป็นตอน
เอาย่ากินเลยอ่ะ
กินเลย
ย่ากินเสร็จแล้วย่าอย่าอย่าแพ้ป๋านะ
ไม่ไม่ไหว
ย่ากินเสร็จแล้วย่าอย่าแพ้ป๋านะ
สู้ไม่ได้จริงๆเออทำไม
ย่าตะโกนออกมาไม่ได้ฟันปลอมหลุดออกมาด้วย
เออ
รู้ขอ
เออ
เฮ้ยมันบูมลองชิมซิอร่อยอร่อย
ชิมหน่อย
เออเป็นไงคะ
หืม
เป็นไง
อร่อยไหมครับ
น่าจะรสจัดมาก
อร่อยมาก
อ่ะโอ้
อร่อยอร่อย
เออ
เดี๋ยวก่อนทำไมเสียง
เออ
และอันนี้
อันนี้อะไรป่าไม่เคยเห็น
อันนี้ไม่เคย
อันนี้
เลย
ไม่รู้จัก
แกงป่าปลาดุกครับสูตรโบราณครับ
แกงป่าเห
ใช่
บูมต้องกิน
รอคะ
ลองทานดูครับเผ็ด
เมื่อกี้ไปนั่งแล้ว
ลองไหมบูม
ร้อนฮะ
โอ้โหเลยและ
อุ้ยแต่มันอร่อย
เฮ้ยแต่แต่แพทว่าแพท
เราใส่พริกสามอย่าง
ชอบอันนี้แน่เลย
ขอลองชิมก่อน
ครับ
มีพริกอะไรบ้างคะป๋า
ต้องชิมอะไรมั่งคะ
มีพริกขี้หนูพริกกะเหรี่ยงแล้วก็พริกสวนครับ
เมื่อกี้หนูกินแล้วอร่อยมาก
แล้วก็ร้อนด้วยพริกไทยสดครับ
แล้วป่ายังใส่ใบกะเพราลงไปอีก
ไม่ใบยี่หร่าครับ
อืม
อ๋ออันนี้ใบยี่หร่าเหรอขอโทษ
ใส่ใบยี่หร่า
หอมมาก หอมมาก
อุ้ยป่าหอม
ใช่ครับ
ไหนเซ
คุณ
เราสูตรโบราณเลย
แต่ว่ารสจัดมาก
มันจะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อย
ต้องอย่างนี้อร่อยอร่อย
อร่อยเขาต้องมีสองคำ
อุ๊ย เดี๋ยวนะไม่ไม่กินดีกว่ากลัวอุทานเหมือนป๋า เอออันนี้เหรอคะป๋าขา
ใช่
ใช่ครับน้ำยาไอแกงป่าปลาดุกสูตรโบราณฮะ
อ๋อมันหอมใบยี่หร่า
โอ้
อันนี้เป็น signature ของร้านเลยขายดีมากเลยปลาดุก
ย แล้วตกลงอันไหนมันอร่อยกว่ากันระหว่างอ่าอันนี้ปลาดุกกับเอ่ออาไตปลาจ๊ะ
ไตปลา
ก็อร่อยทุกอย่างครับมันอร่อยคนละอย่างแล้วแต่
มันคนละอย่างมันคนละอย่าง
เออ
คนชอบอะฮะ
และอันนี้
อันนี้คือพริกสามอย่างนะป๋านะ
อันนี้น้ำพริกครับ
อ่ะอันนี้สายแบบไม่ชอบเผ็ด
ไม่เผ็ด
ใช่
ชอบหวานหวาน
ไม่เผ็ดก็จะเป็นน้ำพริกอุ้ยแต่น้ำพริกป่าคือข้นมาก
ขนมจีนน้ำพริก
ทานกับไอหัวปีแล้วก็ผักบุ้งลวกครับ
คนทุกอัน
อ๋ออร่อย
น้ำพริก
เออ
ใช่เข้ากัน
หัวปีฝอย
อร่อยอร่อย
เออต้องอย่างนั้นสิลูก
ว้าว
และอันนี้ค่ะ
อร่อย
และอันนี้ค่ะ
ของป๋า
อันนี้น้ำยากะทิใต้ครับสูตรใต้
กะทิใต้
อ๋อกะทิแต่โอ้โหข้นมากเลย
โอ้โหข้นมาก
ครับ
มีแกงเขียวหวานแล้ว
อะ แกงเขียวหวาน
อันนี้เขียวหวานไก่แล้วก็อันนี้
ก็อันนี้ นี่
อ๋อ
ตัวเด่นของร้านเลยวันนี้พะแนงหมูครับ
ทำไมทำไมถึงกินกับพะแนงหมูอะคะเนี่ย
เพราะว่าพอดีที่บ้านลูกชายชอบเป็นชอบกินพะแนงหมูแล้วเราทำให้ลูกทานประจำอะ
นี่
อ๋อ
ไม่แล้วพะแนงพะแนงป่าอร่อยมาก
แล้วมันกินกับขนมจีนเป็นไงบูม
ใช่ครับ ไม่มันมีอยู่วันนึงมันไม่มีข้าวใช่ป่ะเราก็เลยเอาลองมาทานกับขนมจีนปรากฏว่ามันเข้า
อร่อยเข้า
มันเข้าใจ
กันดีอะตั้งแต่
เออ
แล้วกำลัง
นั้นมาเราก็เลยบรรจุพะแนงเป็นเมนูประจำร้านไปเลย
ใช่ไหมป๋าเออเราก็ไม่เคยนะเราเคยกินแต่ข้าว
ใช่ครับ
ใช่แล้วคือเข้ากันแล้วคืออร่อยมาก
สวย
ครับ
แล้วที่ทั้งหมดที่ป๋าบอกมาอันนี้ก็ขายดีอันนี้ขายดี
อืม
เอออร่อย
อันไหนขายดีสุดคะ
ที่ขายดีที่สุดเลยก็จะเป็นแกงเขียวหวาน แล้วก็แกงป่าปลาดุกแล้วก็แกงไตปลาครับ
แล้วป๋าขายยังไงอะจ๊ะป๋าป๋าป๋ามานั่งคุยกับหนูตรงนี้ดีกว่ามา
แล้ว
อืม
อ่ะอย่ายืนเลย
อ่ะเรียก
เดี๋ยวมีอะไรกัด
โอ้ย
ป๋าอย่ายืนเยอะเดี๋ยวมันมีอะไรมากัด
แล้วอยู่ตรงนั้นคือปลอดภัยอย่างเงี้ยเหรอ
นั่นน่ะสิ
นี่เราคุยกันเป็น feel
อ่ะ
ผัวเมีย
เฮ้ย
เออ ชอบ
ป๋าอันเลอะจุดขายเซ็ตอย่างเงี้ยเท่าไหร่ยังไงจ๊ะ
อ๋ออันนี้เป็นชุดจัมโบ้ครับคือได้น้ำยาทุกอย่างที่ร้านเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือขายจริงๆในร้านเหรอจ๊ะ
ใช่ขายจริงเนี่ยคือน้ำยาเก้าถ้วยนี่คือเก้าอย่างเป็นชุดจัมโบ้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับทานได้เก้าคนถึงสิบคนนะฮะ
แล้วขนมจีนนะ
โอ้โห
ขนมจีนได้สามสิบก้อนนะครับ
โอ้
ห้าร้อยเท่าไหร่นะป๋า
ห้าเก้าเก้าครับ
ห้าเก้าเก้าเอาสมมุติว่าถ้าแบบว่าอันนี้มันเก้าอย่างมันเยอะไป
ก็มันก็มีชุดใหญ่ลงมาก็ได้น้ำยาหกอย่างสามร้อยห้าสิบบาท
หกอย่างแล้วถ้าเกิดแบบว่ากินน้ำยาอย่างเดียวอะป๋า
อ๋อ
ถ้าอย่างเดียวก็ห้าสิบบาทเริ่มต้นเลยครับ
นี่ไง
โอ้
ย่ามานั่ง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเริ่มต้นคือ
ป๋า
โอ้แต่ในจานนี่ราดทุกน้ำยา
อย่างเดียวนะป๋านะห้าสิบบาท
ครับ ใช่ราดอย่างเดียวห้าสิบบาท
ราดอย่างเดียวก็คือ ราคาเท่ากันหมด
โอ้ป่า
ใช่ครับเท่ากันราคาเดียว
ป๋าปกติอะเขากินขนมจีนกับไข่ต้มแต่ของป๋าหนูเห็นมีไข่
เออหนูเห็นไข่
มีไข่เค็ม
เค็ม
กินกับอะไรอ่ะ
ด้วยป่ะ
กินกับอะไรอะป๋า
คือชอบทำอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขาก็เลยเอาวันนั้นก็เลยคือลูกค้ามาทานขนมจีนที่ร้านเขาเห็น
อ่ะ
อาจ้ะ
เราเขาเห็นไข่เค็มเขาก็บอกเขาลองทานหน่อยพี่เขาก็ไปทานกับขนมจีนน้ำยาใต้ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันอร่อยแล้วเราก็เลยซื้อมาเลย
อ๋อ มันเข้ากันใช่ไหม
ไหนลองขอไข่ขาว
อุ้ย
คือดิฉันก็อายกล้องคือในจานเนี่ยตอนนี้ทุกน้ำยารวมกันแล้วอายอาย
ย่าได้ป่ะ
นี่บูมมาแยกบูมสองจานเลยเนี่ย
โอ้ย
โอ้
ตีนดีมากป๋า
น้ำยาใต้ด้วยอ่ะ นี่อันนี้น้ำยาใต้
นี่
คือจะบอกว่า
อร่อยมาก
บูมอะไม่แปลกใจเลย
ครับ
อร่อย
นะว่าเมนูที่ป๋าบอกอะว่า
ใช่ใช่ใช่
แกงเขียวหวานของป๋า คือมันอร่อยอะมันเข้มข้นมากอะ
ใช่
ใช่แล้วแกงป่าปลาดุกต้องไปลอง
เข้มข้น เพราะว่าพริกแกงที่ร้านเราเราผสมเครื่องพริกแกงเองฮะ
สูตรอะป๋า นี่ไง จะถามว่าสูตรป๋าเอามาจากไหนเก้าอย่างนี้
ก็เป็นสูตรตั้งแต่คุณแม่สอนไว้ครับ เราก็มาต่อช่วง
อืม
รับ
อืม
เออป๋าลองกินแล้วกับไข่เค็มได้
ช่วงต่อ
จริงว่าย่าไหนลอง
อร่อย
ได้ไข่เค็มทานกับขนมจีนเพราะว่าไข่เค็มเจ้านี้เราจะไม่สั่งเขาทำเค็มเลยฮะ
อร่อยอร่อย เพราะน้ำ ใช่ไม่เค็ม
ค่ะ
มันจะไม่เค็ม
มาก
เอ้า
โดดๆนะ
แล้วน้ำยา
สั่งเขาไม่ทำเค็มแล้วป๋าเรียกไข่เค็มทำไมอ่ะ
แล้วจะแล้วทำเค็มแล้วทำไม
ไม่มันก็
ป๋าก็ขายไข่ไม่เค็มมาสิ
ลู
<laughs>
ก
ตกลงอะทำไมเราถึงต้องทำแบบไข่แบบว่าไม่เค็มมาก
ป๋า
ก็เราสั่งที่ร้านเขาไม่ต้องเค็มจัดฮะ
อ่า
มันจะได้เข้ากับ
ใช่
อ่า
ขนมจี
จะได้เข้ากับขนมจีนถ้า
น
ไข่เค็มบางเจ้านี่มันจะเค็มมากเลยทานไม่ได้เลย
ใช่และขนมจีนป่าไม่
อ๋อ
จริงหรือเปล่า
ไม่ไม่ไอ้น้ำยาป่าไม่ได้เค็มเท่าไหร่ด้วยมันไป
ใช่ครับน้ำยาเราไม่เค็ม
เอ้ย ไข่ป๋าไม่ค่อยเค็ม
เห็นป่ะ ไข่เค็มไข่เค็มไข่เค็มร้านป่า
ก็นี่ไง แต่เออไข่เค็มร้านป๋าไม่กำลังด
เออ
คีรับ
ป๋า
อืม
ก่อนที่ป๋าจะเกิดอุบัติเหตุในรายการของเรา
เออ
ร้านป๋าอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อร้านอยู่ที่อำเภอไทรน้อยครับ
อ่า
ค่ะ
ร้านอยู่ถนนบ้านกล้วยครับเขตอำเภอไทรน้อย
โอ้ยต้องเข้าไป
เปิดไปกี่โมงคะป๋า
เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับเปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด
อื
เอ่อตั้งแต่วันนี้ป๋าหยุดแล้ว
ม
กลับไปโดนเมียกระทืบน่าจะหยุดแล้ว เมียหึงครับ
แพทเอาแล้ว
อุ้ย
ป๋างั้น
เสียง
กระดูกป๋า
งั้นงั้นแก้แค้นก่อนนะกระทืบคนแถวนี้ก่อนก่อนที่จะไปโดนกระทืบ
งั้นก็ ก็เรื่องเหมือนกัน
อืมเดี๋ยว
อ่ะก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านป่าด้วยนะคะ
อืม
ขนมจีนเส้นสด
อร่อยมาก ใช่
น
น
ฤพร
ฤพร
ไปกันได้เลยที่ไซโยกนั่นเองนะ
อร่อยจริง
อร่อยมาก
คะวันนี้
ไซน้อยครับอำเภอไซน้อย
ป๋าเขาไม่กระทืบค่ะป๋านะเขากระทืบค่ะ ใส่อะไรนะคะป๋า
อำเภอไซน้อยครับ
เกือบขับรถไปไซโยกเลย
เอางี้เดี๋ยวก่อนก่อนเบรกป๋าฝากร้านแบบเต็มๆอีกหนึ่งที
อ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจมาทานขนมจีนที่ร้านนะครับจับ Google Map มาเลยนะครับพิมพ์ว่านฤพรขนมจีนเส้นสดครับร้านเราอยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
อ่ะพิมพ์
จบ
เปิดบริการทุกวันครับไม่มีวันหยุดครับเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ใส่ ใส่ ใส่น้อยนะใส่น้อยนะ
คุณค่ะป๋า
ครับ
ป๋าเนอะขอบคุณมากค่ะป๋า
ขอบคุณ
ครับ
เบรกก่อนตอนนี้เผ็ดมากเบรกก่อนเพราะช่วงหน้ามีแบบว่าผลไม้และมีกล้วยมันเผ็ดยังไงนะป๋า